อ๋อครับ ผมว่าเรื่องนี้มันก็เป็นความเห็นส่วนตัวครับก็ขอข้ามไปดีกว่าครับ
หลังๆเหมือนร้ายแรงหนักขึ้นนะคะ
ใช่ฮะก็เราก็อยู่เฉยๆครับเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไม่คิดมากครับ
มีถึงขนาดแบบให้เลือกว่าจะเลือกแฟนคลับหรือว่าจะเลือก
โอ้อันนี้ก็ผมว่าก็มันแล้วแต่คนคิดอะครับ โอ้ไม่หนักใจนะครับโอ้ก็จริงๆโอ้ก็เคยเจอปัญหาอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะครับเพราะว่าบางทีคนเราก็เราจะให้เราไปบังคับความคิดคนไม่ได้ครับ
โอ้ยอยากจะ
อะไรนะฮะ ก็คงไม่นะครับเพราะว่าคงไม่อยู่ดีๆไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยว่าเออมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมว่ามันก็เป็น มันก็เป็นสิ่งที่เราเลือกอะครับมันก็เป็นงานเป็นสิ่งที่แบบเป็นชีวิตส่วนตัวของเราซึ่งโอ้ก็ไม่ได้แบบไปห้ามให้เขาไม่พูดหรืออะไรก็แล้วแต่เขาคิด
เขายิ่งห่วงโอ้ขึ้นไหม
อ๋อครับก็ไม่หรอกครับ
กับจันจิเรา
โดยส่วนตัวพี่โอหนักใจไหมคะที่แบบว่ามีกลับมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะครับไม่หนักใจครับไม่ได้คิดมากอะไร
กับจันจิเองล่ะครับมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมช่วงหลังๆเนี้ยโอ้
ก็มีคุยครับมีคุยกันบ้างครับแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้ครับ
รู้สึกว่าโอ้จะมีอุปสรรคเรื่องความรักเยอะรู้สึกเหนื่อยใจไหมฮะ
ไม่ครับผมก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรคอะครับบางทีเราคนเราเขาจะเราไปบังคับความคิดอย่างที่โอบอกไม่ได้
กับกลุ่มแฟนคลับเองล่ะครับถ้าเขาห่วงโอ้ขนาดนี้แบบว่าโอ้กระดิกตัวไปหาใครไม่ได้เลยเขาห่วงอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่เขาเป็นห่วงอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณในความเป็นห่วงของเขา
จะต้องมีการพูดคุยตกลงอะไรกับเขาบ้างไหมฮะโอ้แบบว่า
ก็คงไม่ได้พูดคุยอะครับก็คงเราก็คงใช้ชีวิตของเราต่อไปทำงานอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วพี่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะครับ
อย่างมีกระแสแบบนี้
มี plan ไปเที่ยวไหนไหม
ปีใหม่นี้ยังไม่มีเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวไม่กี่วันนี้เดี๋ยวอาจจะพาแม่ไปเที่ยวครับไปอาจจะไปเชียงใหม่ไปอะไร
ไปที่ไหนอะไรไง
ไม่นานครับแป๊บเดียว
<laughs> ไปที่ไหนนะไปที่ไหนเชียงใหม่เหรอ
แป๊บเดียวเองครับพอดี
เชียงใหม่
มีโอกาสไปทำงานที่นู่นด้วยก็เลยชวนแม่ไปด้วย
ไปกันทั้งครอบครัวเลยไหมคะ
ใช่ครับ
คุณแม่เรียกร้องหรือว่าแบบว่าคิดว่าเออพาไป
คิดเองครับเพราะว่าอยาก ก็อยากอยู่กับแม่ครับ พาแม่ไปเที่ยวบ้าง
จะไปสัก
ช่วงนี้ทำงานไม่มีเวลา
ใช่ครับก็ถ่ายทั้งหนังแล้วก็ถ่ายละครอยู่อะครับ
แม่งอนบ้างไหม
ไม่งอนครับแม่ เขาเป็น working woman อยู่แล้ว
จะไปสักกี่วันดีคะ
ไม่กี่วันครับประมาณ3 วันครับ
ไปที่ ที่ไหนเชียงใหม่เหรอ
โอ้ยทำงานหนัก
ก็ส่วนใหญ่จริงๆทุกคนในครอบครัวก็ยุ่งอะครับก็จะมีเวลาเล็กๆน้อยๆได้เจอกันบ้างอะครับก็ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการโทรคุยกันไลน์หากันอะไรเงี้ยก็เพื่อ ไม่คิดไม่จะได้ไม่ต้องแบบไม่คิดถึงกันมากเกินไป
เจอ
ฮะ จำได้ครับเจอ
เจอกันมากน้อยแค่ไหนโอในอาทิตย์
กันทุกอาทิตย์อะครับ แม่ส่วนใหญ่แม่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเพราะบางทีเราอย่างเราถ่ายหนังผีอยู่ตอนนี้ก็จะนอนดึกอะครับบางทีก็นอนเช้าเลยอะไรเงี้ยบางทีก็จากเช้าถึงเช้าก็มีอะไรเงี้ยครับก็ แม่ก็จะมีวิตามินมีอะไรให้ลูกกินแล้วก็จะ ปั่นน้ำผลไม้อะไรเงี้ยครับดีๆให้โอได้ดื่ม
ยังซิ่งมอไซค์อยู่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ซิ่งมอไซค์
ซิ่งแม่ก็ห่วงครับแต่ว่าผมก็พยายามไม่ค่อยซิ่งเยอะเท่าไหร่ครับก็มานานไปทีก็จะไปกันเยอะๆครับ อะไรนะ อะไรนะพี่
กลับโดยไม่บอกแม่
อ๋อก็พยายามไม่บอกเพราะว่าเดี๋ยวแม่รู้